สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมใบไม้นะฮะ ไม่ใช่ เราจะมาดูอะไรแปลกๆ แต่เกี่ยวกับใบไม้นี่แหละ นี่ความลับอยู่ทางนี้ ในป่ารก ในป่าหญ้ารกๆ แบบเนี้ย ก็แบบมีของแปลกนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหมฮะ ใบไม้นะ ใบไม้ธรรมดาเลย นกเนี่ยก็มีความสามารถ ดูมันถักทอฮะ มันเอาใบไม้เนี่ยเจาะรูสานไปสานมา เอาสารพัดวัสดุ ทั้งแบบว่า เหมือนจะเป็นเศษของพวกอะไรอะ ไอตัวประสานเนาะ เหมือนใยแมงมุม เหมือนพวกดักแด้ของแมลงอะไรเงี้ยฮะ มาประสานดึงใบไม้ม้วนเข้ามา จนกลายเป็นรัง มันมืดหน่อยนะฮะ และแคบ ข้างในเหมือนเก่าละ น่าจะแบบผลิตลูกผลิตหลานออกไปกันหมดละ เหลือแต่รังเปล่า ซึ่งก็ถ้าไม่สังเกตเนี่ยจะไม่รู้เลยนะฮะ ว่ามีรังนก นี่ก็อยู่ใกล้ๆ แถวบ้านฮะ บังเอิญมาเจอก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆ ได้ชม ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ